พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายซ่าส์
ฮาเฮ ครับก็เป็นประจำนะครับพบกับผมหยองลูกหยีนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการเราได้ถึง 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกพอใจ Channel นะครับ อีกหนึ่งช่องทางครับ เข้าไปที่ www.pojaichannel.com ครับ รายการของเราเป็นรายการสดนะครับ
ครับหากันทุก
เพิ่งผ่านพ้นไปเนาะ
วันแม่เพิ่งอุ่นๆ
วันแม่นะ ทุกคนก็แสดงความรักนะฮะบางคนก็กลับไปบ้านนะฮะเอาดอกมะลิไปไหว้แม่
ฮะ ข้าว ฮะ
นะคุณกลับไปบ้านไหมครับ
กลับไปไหว้แม่ฮะแม่มาหาก็ว่าจะไปหาแม่แม่ไม่
ครับ
ได้ไปหา ก็ไม่ได้ไปแม่มาหาซะก่อนนะฮะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยโชคดีไป
โชคดีไปนะครับ เห็นบอกว่าได้ลูกดีเด่นด้วย
<laughs> ครับปีนี้ได้รับพระราชทานลูกกตัญญูนะครับในปี 56 นะครับกับขอบพระคุณทางสมาคมนะครับที่เล็งเห็นแล้วก็
ครับผม ครับ
เราปฏิบัติตนอยู่ในสังคมแล้วก็ช่วยเหลือทุกสังคมแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานมาโดยตลอด
ครับ ครับผมขอบคุณเจนี่ฟู้ดนะฮะเครื่องดื่มเอนไซม์เจนี่ฟู้ดของเรานะครับ
ฮะ ครับผม
รักษาได้ทุกโรคนะฮะอ่ะมาช่วงแรกนะครับ ไปพบกับช่วงนี้เลยฮะแก๊กซ่า
แก๊กซ่าฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แก๊กแรกวันนี้นะฮะ
ครับผม
ให้ชื่อเรื่องว่า
เสียงทักทายในห้องน้ำอย่าว่าเถียงทักทายอย่าว่าในห้องน้ำเลย
ทำไมฮะ
ผมไปตลาดเนี่ยแม่ค้ายังทัก
โอ้โหแสดงว่าตอนนี้ดังมากคนรู้จักกันทั่วนะแม่ค้าไม่เคยทักกันเจียวจะเอาทักว่าไงทักว่าไง
ซื้ อปลาช่อนไหมจ้า
<laughs> ซื้ออะไร
โล <laughs> แม่ค้าขายปลา
<laughs> อ่ะไปดูกันเสียงทักทาย
ไปดูครับ ครับผม ไปดูกันครับเสียงทักทายเนี่ย
แหมวันนี้คุณสายันไม่ไปร้องเพลงที่ไหนหรือครับ
ไปครับ
<laughs> เออ
แต่เดี๋ยว ต้องไปแวะรับเพื่อนอีกสักสองสามคน
เอ้าไม่ไปคนเดียวอ่ะ
โอ้ไปคนเดียวไม่ไหวหรอกมีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครช่วย
นี่คุณเคยมีเรื่องด้วยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ
โอ้เข็ดตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ไม่น่าจะมีเรื่องก็เกือบจะมีคุณตายเอ้ย
เฮ้ยมันเป็นยังไงพี่
ก็ผมไปโน่นไงจังหวัดตราด
อืม
ไปร้องเพลงจังหวัดตราด ยังไม่ทันถึงจังหวัดตราดเลยจะมีเรื่องแถวมอเตอร์เวย์นั่นน่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ปวดท้องแวะเข้าห้องน้ำ
อืมอืม
จอดรถได้กับปรีเข้าห้องน้ำเลย
อืม
พักด้วยห้องแรกอ้าวมีคนอยู่ ห้องที่สองอ้อว่างแล้วเข้าปุ๊บเลย
อืม อ่า
กำลังปฏิบัติการพูดตัด
อืม
มีเสียง
เสียงอะไร
ทักทายเราสิบอกสวัสดีครับห้องข้างๆอ้าวมารยาทเราก็ต้องสวัสดีครับตอบไป
อ่าแล้วทำไงอ่ะ โอ้อืม
เขาทักทายเราอะนะ
อ่า
เขาก็พูดตอบอีกทำอะไรอยู่ครับนั่นแน่
เนี่ย
หยอกล้อเราแล้วก็
แล้วเราว่าไง
กำลังทำเหมือนที่คุณทำอยู่นั่นแหละครับ
เราตลกนะหยอกล้อกับเขาได้อ่ะเออเก่งเก่ง
มีความสุขไปอะนะ
อืม
ถามอีก
ถามว่าไง
ดึกแล้วนะบอกดึกก็ไม่เป็นไรครับผมเดินทางได้ชินแล้วครับ
<laughs>
ก็ถามต่อกันไปอีกคุยกันเรื่อยทานอะไรหรือยังครับ
ถามว่าอะไรถามว่าอะไร อืม
แล้วบอกอ๋อเพิ่งทานก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ
โอ้ยคุยกันสนุกเลยเหมือนเพื่อนสนิทกันเลยอ่ะ
โอ้ยแต่คำสุดท้ายที่
อืม
แทบจะล้างก้นไม่ทัน
อ้าวทำไมอะพี่
มันบอกเท่านี้ก่อนนะที่รัก เดี๋ยวก็ทืบไปห้องข้างๆก่อนมันเซลพี่
โอ้โห
โอ้โหใครจะอยู่แล้วตายเอ้ย
มันคุยโทรศัพท์เลยนะ
มันคุยโทรศัพท์เราก็นึกว่าคุยกับเราแทบเอาตัวไม่รอด
ทำไงทำไงอ่ะ
โอ้รวบมันเกงได้วิ่งออกจากห้องน้ำเลย
เอาไม่ล้างก้นก่อนเหรอ
โอ้โหชั่วโมงนั้นเอาตัวรอดมาได้กระบุญแล้ว
โอ้
เหลืองไปทั้งตัวเชียว
โหเป็นดีซ่านนะสิ
นะ
อ่า
ผ่านไป
ครับ
พอหอมปากหอมคอ
อืม
เรื่องที่สองให้ชื่อเรื่องว่า
เรื่องอะไรพี่
ไม่ติดกระทะ
ไม่ติดกระทะแต่ติดกระเทย
<laughs> อะไรไม่ติดกระทะ
เออนั่นน่ะสิ ไปดูกัน
ไปดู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 
เราพอพูดถึงคนไทยสมัยเนี้ยเขาบอกว่ากินอะไรแล้วแต่ต้องระวังนะแกงเขียวหวานแกงเผ็ดเป็ดย่างนี่น้ำพริกปลาทูนี่ไม่มีใครเกินแล้ว
นะ อ่า ทอด ใช่ทอดมันปีไก่
ทอดมันปลากายนี่เขามีการแข่งทำอาหารกัน
ฮะ เออแล้วไง
นี่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
อ๋อไอ้อะไรไ
เจ้าของตำรับปลาไซมอน
อ้เหมือนรายการเชฟกระทะหักอะไรอ่ะ
กระทะเหล็ก
เออนั่นแหละ
เนี่ยประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้แข่งทำอาหารอย่างเดียวนะ
อ๋อแข่งกันเลยเหรอ แข่งทำอะไรอ่ะ
นี่เขาแข่งทอดปลาอย่างเดียวคุณทำไงก็ได้ไม่ให้ปลาแซลมอนติดกระทะ
เออใช่ใช่ใช่
คุณจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้
อ่าฮะ
ไม่ให้ปลาแซลมอนติดกระทะ
แล้วแต่ว่าเคล็ดลับของใคร
แล้วแต่เคล็ดลับของใคร
แล้วเป็นยังไงฮะ
มีญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ไทย
อ๋อบ้านเราก็แข่งกับเขาด้วย
ไปแข่งด้วยที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นฝรั่งเศสไทย
ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพนะ
เจ้าภาพ
ทอดก่อนเลย
เป็นไงมั่ง
เอากระทะตั้งบนเตาใส่น้ำมันคือปลากระสือ
อ่าปึ๊บ เออเดี๋ยวนะน้ำมันอะไรนะ
อย่าย้ำดิ
อ๋อน้ำมัน
มันไม่เหมือนเดิม
คือปลากระสือ
กระบากระสือเทไปแล้วก็ทอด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 คณะกรรมการไปตรวจดูเอาตะหลิวเขี่ยโอ้
ปลา เป็นไง ติดไหม
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านติดเหรอ
ติดกระทะ
โอ้โหเห็นไงนี่คนไทยเรามีหวังนะดิ
คุณมีหวังเลยคนสุดท้าย
เออคนสุดท้าย
คนที่สองฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเป็นไงเออเขาก็เจ้าตำรับเชฟเหมือนกันนะ
นี่ อ๋อเชฟเหมือนกันอาหารเกี่ยวกับพวกปลาแซลมอนเขาทำเป็นเอากระทะตั้งปั๊บ
เออเออ อ่า
เอาน้ำมันไอ้เฮฟเฟสเซน
เอาอีกแล้วเหรอ น้ำมันอีกแล้วเหรอ
ของประเทศเขาฝรั่งเศส
อ๋อโอเคโอเค
เฮฟเฟสเซน
โอเค
น้ำมันใส่ไป
อ่า
เอาปลาแซลมอนใส่ทอดทอดทอด
อืมอืม
คณะกรรมการไปดู
เป็นไง เขี่ยๆดู
ไม่ผ่าน
ติดดีเหรอ
ติดกระทะ
โอ้ซวยเลยแพ้เลย
คนไทยละถึงคิวคนไทยละ
ไอ้ละ เป็นไง
เอาหม้อตั้งบนกระทะ
เอาหม้อตั้ง
แล้วก็น้ำมันใส่อีกน้ำมันหมูใส่ไปในหม้อเอาปลาแซลมอนทอด
อืม
ติดเหมือนกัน
เฮ้ยอ้าว
ผลการแข่งขัน ไทยเป็นผู้ชนะ
เอาชนะเนี่ยเขาติดเหมือนเขาอะ
คนอื่นก็ติดกระทะ
ใช่
คนที่สองฝรั่งเศสก็ติดกระทะ
ติดกระทะ
ของไทยติดหม้อไม่ติดกระทะ
อ๋อ
อยู่ที่เคล็ดลับ
เคล็ดลับไง ก็ไม่เอาไม่ให้ติดกระทะเราก็ไม่เอากระทะทอดเอาหม้อไปทอดเลย
เทคนิค อ่า ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพักดื่มเจนิฟูดสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาช่วงหน้ามาแจกซ่า
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน ทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแซ่บ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการครับคุณผู้ชมกับช่วงแจกซ่าฮา
เฮ้
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่หยองนะเราไปรับชมรับทราบกติกากันเลยดีกว่าครับ
ครับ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  ไป ดูกัน
ครับผม
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย และคุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท พวงกุญแจที่ระลึกจากสโมสรพรีเมียร์ลีกชื่อดัง เสื้อยืดสุดเท่รุ่น Limited Edition จากรายการบ่ายซ่าฮาเฮ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท ขอสงวนสิทธิ์ให้รางวัลละ 1 จังหวัดเท่านั้นนะคะ เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 ถึง 9
เอาละครับรับชมรับทราบกติกากันเรียบร้อยนะโทรกันมาครับ 02 692 2818 9 นะครับเอนไซม์เจนิฟูดคืออะไร
ใช่ เยอะฮะ
นะครับท่านเป็นโรคอะไรต่างๆกันแล้วแต่นะครับอยากจะหาย
บำบัดได้บำบัดได้
บำบัดได้นะครับโทรมาที่
นะฮะ
080 022 4545 นะครับเบอร์ตรงของพี่หยองลูกหยีจะมีทีมงานโทรบอกนะครับสวัสดีครับ
อ่าฮะ อ้าวสายแรกมาแล้วคุยก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
ปุญญนุชปทุมธานีค่ะ
ปิยนุชเหรอฮะ
ประทุม
ปุญญานุชค่ะ
อ๋อปุญญานุชจากปทุมธานีนะครับ
บุญญานุชที่ปทุมธานีนี่โทรมาประจำฮะ ยังไม่ค่อยได้รางวัลนะตอนนี้
ขอให้ได้แล้วกันนะรีบแจกเลยวันนี้นะฮะป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่ครับ
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
เล็กนะครับขอให้เล็กเถอะปุญญนุชเล็กครับ
แผ่นป้ายสุดท้ายครับคุณปิยนุชครับแผ่นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่เถอะใหญ่ใหญ่ใหญ่ได้โอ้โห
ใหญ่หรือไม่ เอาแล้วครับสายแรกก็ประเดิมนะฮะ
โชคดีเลย
ได้รับรางวัลแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะใหญ่หรือเล็กเท่านั้นเอง
ครับผม
เจนิฟูด 1 2 3 4 5 แผ่นป้ายไหนครับ
เจนี่ฟูดใดครับ
สามค่ะ
ฮะ
สามค่ะ
3นะฮะพี่หยองเปิดเลย
สามเลยนะฮะ สาม
มาลุ้นนะครับว่าแผ่นที่3เจนิฟูดมอบอะไรให้
เป็นอะไรสามเป็นอะไรสามเป็นโอ้เป็นพวงกุญแจนะฮะ
พวงกุญแจนะครับ เป็นพวงกุญแจ เป็นพวงกุญแจนะครับนี่นะฮะ
เป็นพวงกุญแจฮะ
ตัดภาพมานี้พวงกุญแจของประเทศสโมสรนะมีลิเวอร์พูลนะครับ เอาแบบไหนครับผม อ๋อโอเคชื่อที่อยู่ให้กับทีมงานเลยนะครับ
ฮะฮะ
ผมเปลี่ยนป้ายครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งสายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับผม
นิรันดร์ชัยนาทครับ
นิรันดร์ใช่ไหมฮะ
ครับ
จากชัยนาทเป็นไงฝนตกไหมพี่
อ๋อไม่ตก2 วันแล้วครับ
ไม่ตกเลยใช่ไหมอยู่อำเภออะไรครับชัยนาทครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองโอ้ เดี๋ยววันที่15นะฮะทีมฟุตบอลดาราก็จะไปเตะงานกุ้งสุธิราช
นั่นนะ
ครับ ไว้ถ้าว่างก็ไปเจอกันนะพี่นะ
ครับผม
ครับครับ
งานไหว้ครูอ่ะพร้อมแล้วนะคุณนิรันดร์นะฮะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง เล็ก ป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่นะครับใหญ่ไหม ใหญ่ฮะ
อ้าวใหญ่ด้วยเอาแล้วครับ วันนี้จะโชคดีหมดทุกสายหรือเปล่านะฮะแผ่นสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
แผ่นป้ายสุดท้าย
เล็กครับ
เล็กนะครับขอให้เล็กนะครับจากชัยนาทเล็กหรือไม่เล็กไม่เล็กครับโอ
เล็ก เล็กหรือไม่นะฮะ อ้าวใหญ่นะฮะคุณนิรันดร์ไม่ถูกครับไม่เป็นไรพรุ่งนี้โทรร่วมสนุกได้ใหม่นะฮะวางหูให้สนุกด้วยนะฮะสายแรกรับโชคแล้วจากปทุมธานีนะฮะสวัสดีครับ
้ เป็นกองใหญ่
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงจ้า
ค่ะทศวรรณค่ะ
นพวรรณเหรอครับ
ทศวรรณค่ะ
ทศวรรณเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อทศวรรณนะครับโทรจากจังหวัดอะไรครับ
จากจังหวัดไหน
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีโอ้โหนี่สายแรกเลยนะไม่เคยได้ยินเลยเนี่ย
เพชรบุรี คนเพชรลีโทรบ่อยพี่วิทยาก็อยู่ที่นั่น
เพชรบุรีนะ อยู่อำเภออะไรจ๊ะ
ไอ้นะคะ
อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองนะนี่โทรติดครั้งแรกป่ะครับ
อำเภอเมือง
ครั้งแรกเลยค่ะ
โอ้ครั้งแรกขอให้โชคดีนะครับ
โอ้โห ขอให้โชคดีเลยนะฮะ
ขอให้โชคดีนะครับ
ทศวรรณนะฮะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่
ค่ะ
ฮะ
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับเล็กโห
กล่องเล็ก เล็กหรือไม่พี่หยอง
ครั้งแรกขอให้โชคดีนะครับผมสับดู เป็นกองใหญ่ฮะโอ
โอ้้ยไม่เป็นไรครับคุณทศวรรณนะครับพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกกันได้นะฮะ สายต่อมาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ
พิทยาเพชรบุรีครับ
นั่นน่ะ
อ้าวโอ้นะฮะสองสายพิทยานี่ขาประจำเรานะครับ พิทยาครับเอาเลยครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง เล็ก
แม่
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่นะ
ใหญ่นะฮะใหญ่นะครับขอให้ใหญ่นะครับใหญ่ไหมเป็นใหญ่ครับโอ้
เป็น อ้าว
พี่วิทยานี่
ครับพิทยาครับแผ่นสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะฮะ
ใหญ่นะฮะพี่วิทยานี่โชคดีบ่อยนะฮะใบไม้มีไหมใหญ่หรือเล็กใหญ่หรือใหญ่อ้าวเป็นกล่องเล็กครับโอ้โห
โอ้โหไม่ถูกนะครับไม่เป็นไรครับพิทยาครับพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้ใหม่ครับ
เออ อืม
วันนี้นะฮะสายเราต่อเนื่องเลยตลอดนะฮะสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
จารุวรรณค่ะ
คุณจารุวรรณนะครับ
ค่ะ
จากจังหวัดอะไรจ๊ะ
กรุงเทพค่ะ
อยู่แถวไหนครับ
ค่ะแถวมีนบุรีอะค่ะ
ฝนตกไหมอ่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ตกเนาะ
โอเค
เหนื่อยเลยเสียงดีเสียงเหมือนเหนื่อยเอาแล้วครับอ่ะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่
เหนื่อย
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับ
เล็กนะขอให้เล็กนะครับขอให้เล็กนะครับเล็กไหมเล็กไหมเล็กไม่เล็กนะ
โอ้ใหญ่นะฮะไม่ถูกนะครับอ่ะวางหูให้สนิทด้วยครับ
เป็นกล่องใหญ่ฮะ
วันนี้สายของเรานี่นะฮะต่อเนื่องกันเรื่อยๆเลยนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
สรัญญาค่ะ
คุณสรัญญาจากจังหวัดอะไรครับ
สมุทรปราการค่ะ
อืม
สมุทรปราการนะครับฝนตกไหมจ๊ะ
ไม่ตกค่ะ
สรัญญาทำอาชีพอะไรครับคุณพี่ครับ
โอ้โห ไปสอบ
ทำอาชีพอะไรครับผม
ค้าขายค่ะ
ขายอะไรเอ่ย
ค้าขาย
ขายข้าวแกงค่ะ
โอ้โห
โอ้โหข้าวแกงจะต้องมีฝีมือแน่ๆว่างๆเราสองคนไปก็ขอไปชิมฝีมือหน่อยแล้วกัน
มีเวลาดู <laughs> โอเคครับ
คุณสรัญญาครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนฟูดกล่องเล็ก
ฮะ
ป้ายต่อไปเป็นเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ทีเถอะ
กล่องใหญ่นะฮะ ขอให้ใหญ่ครับ
ใหญ่ไหมใหญ่ครับเอาแล้วฮะ
แผ่นสุดท้ายครับคุณพี่สรัญญาครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะฮะเอา
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ทีเถอะ
ใหญ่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 
ใหญ่สรัญญาข้าวแกง ใหญ่ไหมใหญ่ครับ
เอาโอ้ยทีมงานนะฮะเราจะได้กินข้าวแกงฟรีนะฮะ เจนฟูด1 2 4 5แผ่นป้ายไหนครับ
เห็นป้ายไหนครับ
สองค่ะ
ป้ายสองสองเป็นอะไรสองเป็นอะไรมาดูไปดูกันเป็นโอ้
2นะฮะพี่หยอง เป็นอะไร เป็น กาแฟนาโนคอฟฟี่มูลค่า450 บาทนะฮะยินดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับ
ครับผมยังมีเวลาอีกหนึ่งสายครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ปิดเสียงทีวีให้สนิทด้วยฮะชื่อจริงครับ
ฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับได้ยินไหมครับ
ผมครับ
พลเหรอฮะ
ฮะจากจังหวัดไหนครับ
ครับ
จังหวัดไหนครับ
คุณปิดเสียงทีวีได้ไหมครับ
ลพบุรีครับ
มันดีเลยนะฮะผมไม่ได้ยินคุณเลยนะครับ
ฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวครับอย่าฟังที่อื่นนะฮะ
ครับครับ
ชื่อจริงครับ
พวงครับ
พวง
ครับ
โอ้
อ๋อคุณพวง
ครับ
จากจังหวัดครับ
ลพบุรีครับ
อ๋อลพบุรี
อยู่อำเภออะไรฮะ
อำเภออะไร
ชัยบาดาลครับ
ชัยบาดาลคนบ้านเดียวกัน
คุณพวงนี่ชื่อจริงเลยใช่ไหม
ครับ
โอเค เปิดเลยครับ
แผ่นป้ายแรกเป็นเจนพุทธกล่องเล็กครับผม
อ้าว
ป้ายต่อไปเจนพุทธกล่องเล็กหรือเจนพุทธกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะฮะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ทีเถอะคุณพวงคนบ้านเดียวกันใหญ่ไม่ใหญ่ครับเอาละ
ป้ายสุดท้ายครับเจนพุทธกล่องเล็กหรือเจนพุทธกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ฮะ
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะฮะ
ใหญ่นะครับอ้าวคุณพวงชัยบาดาลใหญ่หรือเล็กใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับเอาแล้ว
เหลือเจนพุทธ1 4 5แผ่นป้ายไหนดีครับ
1 4 5
1ครับ
1
1นะครับ1เป็นอะไรไปดูกัน
พี่ต๋องขอเปิดเองฮะเป็น ปั๊บ เป็นเอนไซม์เจนพุทธชุดเล็กกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาทยินดีกับคุณพวงจากชัยบาดาลลพบุรีด้วยนะฮะ
พักกัน
เดี๋ยวเราพักดื่มเอนไซม์เจนพุทธสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่า
ฮาเฮ
ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะชอบ
มันแน่นอก
พอแล้ว กลับเข้ามาสู่อีกช่วงครับช่วงแจกซ่าฮา คุณพวง
คุณพวงจากอำเภอชัยบาดาลคุณพวงโปรดทราบ
ครับผม
กรุณาโทรกลับรายการด้วยเมื่อกี้สายหลุดไปก่อนแต่คุณได้รางวัลแล้วนะฮะ
เป็นเอนไซม์เจนิฟูดนะครับ
เราจะได้จัดส่งและจะได้ถามชื่อที่อยู่จัดส่งกันนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สิรินันท์ค่ะนครปฐมค่ะ
สิรินันท์นครปฐมนะครับโอ้ อยู่อำเภออะไรครับ
นครชัยศรีค่ะ
นครชัยศรีคุณสิรินันท์นี่โทรบ่อยนะ
แถวบ้าน
แถวบ้านผมแถวบ้านผมเอาละแผ่นเล่นเลยนะครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่เถอะครับพี่น้อง
ใหญ่หรือไม่
ใหญ่ครับ
ครับ
แผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับ
เล็กหรือไม่
ขอให้โชคดีครับเล็กไหมเล็กด้วยเอาละวันนี้ไหลลื่นทายแม่นกันทุกสายเลยนะฮะ
เล็กครับ ครับผม
โอ้โหเหลือแผ่นป้ายรางวัลนะครับมีเจนี่ฟูด4กับเจนี่ฟูด5
เบอร์4ค่ะ
เบอร์4ครับ
4นะฮะ
4เป็นอะไรครับ
เป็นอะไรครับ
เป็น
โอ้ยเป็นเสื้อยืดนะ
เสื้อยืดสุดเท่นะครับแบบที่เราใส่กันอยู่นี่
มีสีดำแล้วก็สีขาวอย่างที่หยองใส่
สีดำสีขาวนะฮะ
สีขาวนะเอาสีอะไรครับ
สีอะไรนะฮะ สีอะไรก็จัดไป
นะฮะชื่ออยู่ที่อยู่หลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเหลือรางวัลใหญ่รางวัลหนึ่งด้วยนะฮะจากจังหวัดไหนจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ๋อจังหวัดโคราชครับ
จังหวัดโคราชนะฮะ
ครับ
อำเภออะไรครับ
อำเภอปากช่องครับผม
ปากช่อง
วันไหนไม่มา
วันไหนไม่มีไม่ใช่รายการเรานะฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
มงคลครับ
คุณมงคล ถ้าคุณมงคลนะฮะเหลือแผ่นป้ายเดียวนะฮะเป็นนายพลเสียด้วยนะฮะพร้อมหรือยังครับคุณมงคล
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะแผ่นป้ายแรกเป็น เจนี่ฟูด กล่องเล็กครับ <laughs> แผ่นป้ายต่อไปครับ
เจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับ
ใหญ่หรือไม่
ขอให้ใหญ่ไปเลยครับ
ใหญ่หรือไม่ เล็ก
เล็กครับอ้าวคุณมงคล โอเคนะ พรุ่งนี้โทรใหม่นะครับขอบคุณมากเลยพี่น้องชาวปากช่องนี่โอ้โหดูรายการเราดีจริงๆเลยดูอยู่ประมาณ 3-4 บ้านโทรประมาณ80 เครื่องนะ <laughs> น่ารักมากเลยทีเดียวเชียวฉะนั้นแล้วนะฮะวันนี้นะครับโอ้โหทั่วประเทศวันนี้ได้เห็นหลายๆสายนะครับ
ครับ
ชื่นใจชื่นใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลชื่ออะไรครับจากจังหวัดไหนครับ
ฟ้าค่ะกฤชวรรณค่ะ
กฎชวันนะจากจังหวัด
กด
ตาก
จังหวัดอะไรฮะ
ตาก
ตาก
ตากตากนี่คือไม่แห้ง
ตาก เอานะครับเล่นเลยนะครับคุณกฤชวานแผ่นป้ายแรกเป็น
ครับผม
เจนี่ฟูด กล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่เลยครับ
ใหญ่หรือไม่
ใหญ่ไหมใหญ่ครับแผ่นป้ายสุดท้ายครับคิดดีๆนะครับเจนี่ฟูดกล่องเล็ก
ใหญ่
กล่อง
หรือ
เล็กค่ะ
เล็กเลยเหรอโอ้โห
เล็กเลย ถ้าเล็กก็ถือว่าแจ็คพอตแตกแน่
แจ็คพอตแตกเลย
นะเป็น เล็กครับผมโอ้โห
เล็กครับโอ้ กดชวันนะ
จากจังหวัดตากครับรับไปเลยครับนี่ฮะนายพลคนขอนแก่น 2,000 บาท
2,000 บาทรับไปเลยโอ้โห
โอ้โหนะฮะสายสุดท้ายพอดีสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณนะฮะเครื่องดื่มเจนี่ฟู้ดของเรานะครับบำบัดได้ทุกโรค
ขอบคุณ ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามรายการของเราและชมรายการโทรร่วมสนุกกับพวกเรานะครับวันนี้เวลาหมดเวลาจริงๆนะครับ
ฮะ ครับผม ครับผมต๋องชวนชื่น
หยองลูกหยีครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่